เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์สี่อย่าง ประโยชน์ที่หนึ่งตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่สองตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่สามใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่สี่ถอดและใส่แกนพัดลม ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีปเก้าเก้าแปด
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมเครื่องซักผ้าตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นเครื่องซักผ้า ยี่ห้อ อ้าวยี่ห้ออยู่ไหนล่ะเนี่ย ยี่ห้ออยู่ไหน โอ้โหเลยเลยยี่ห้ออยู่นี่ <laughs> นะ ยี่ห้อซัมซุง ซัมซุง รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกัน ว่ารุ่นอะไร ซัมซุงเครื่องซักผ้ารุ่น ดับเบิลยู เอ แปด ห้า เจ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เอส ขนาด แปดจุดห้า กิโลกรัมนะ อาการเจ้าของบอกว่าไฟเข้านะ ไฟเข้าแต่เครื่องไม่ทำงาน นะ มันเป็นยังไงไฟเข้าแต่เครื่องไม่ทำงานนะ เป็นยังไงเดี๋ยวช่างทวีปจะทดสอบเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปที่นะ ว่าจะเป็นอาการอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะ เอาเสียบปลั๊กก่อนนะ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วนะ เอาเปิด power on เลยนะ นี่ power on นะ เอากด power on อ้าวกองกิ้งกองกิ้งกองนะ ไฟขึ้นนะ ไฟโชว์แล้วนะ ไฟโชว์ ไฟโชว์นะ มีไฟโชว์ มีไฟโชว์ เอากดสตาร์ท นี่ สตาร์ทนะ ซักนะ กดสตาร์ท โชว์ กิ้งกอง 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 อ๋อ กิ้งกองแล้วมันขึ้นอักษรภาษาอังกฤษนะเนี่ย dc เนี่ยเห็นไหม มันขึ้นคำว่า dc นะกระพริบด้วยนะ dc กระพริบ โอเคนะ เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนนะช่างทวีป ปิดเครื่องก่อนนะ ปิดเครื่องก่อน กิ้งกอง กิ้งกอง ปิดเครื่องก่อนถอดนะ อย่าเล่นกับไฟฉันไฟฉัน <laughs> มองไม่เห็น นะ อันตราย อตลออันตรายนะ อตลอนะ ปลอดภัยไว้ก่อน อาการนะ หน้าปัดไฟเข้านะ ขึ้นคำว่า dc แต่เครื่องไม่ทำงานนะ เซ็นเซอร์สวิตช์ฝาถังเนี่ยนะ ว่ายังอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะ วิธีตรวจสอบนะ เดี๋ยวเราก็จะเปิด เราจะเปิดฝานี่ออกเพื่อตรวจสอบนะ ตรวจสอบแม่เหล็กสวิตช์นะ สวิตช์ฝาถังนะ ว่าอยู่ดีหรือเปล่านะ วิธีเปิดนะ วิธีเปิด มีน็อตอยู่หกตัวนะ dc นะ ขึ้นคำว่า dc นะ door close นะ door close ให้ปิดประตูฝาถัง สาม สี่ นะ ตรงนี้อีกนะ ห้า นะ ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง นี่นี่อีกตัวหนึ่งนะ หก เอาละ หกตัวแล้วนะ หกตัวแล้ว เอาละนะ เราก็ถอดน็อตออกมาทั้งหมดหกตัวแล้วนะ หกตัวแล้วนะ เราก็งัดออกมาได้เลยนะ เนี่ยนะ เปิดออกมาได้เลยนี่ เห็นไหมนี่ เปิดออกมาได้เลยนะ เปิดออกมาได้เลย ยกออก ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้ว ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะยกแผงหน้าปัดเนี่ยนะ ยกออกได้เลยนะ มันไม่มีน็อตยึดหรอกนะ เนี่ย นะ เนี่ย ไม่มีน็อตยึดนะ ไม่มีน็อตยึด เราดึงออกได้เลยนะ ดึงออกได้เลย ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เอาละนะ ช่างทวีปก็ได้เปิดฝาครอบ อ่า เครื่องซักผ้าที่เป็นปุ่มกดเนี่ยนะ แผง control นะ ช่างทวีปได้เอาออกแล้วนะ แล้วก็จะเห็นสายไฟแล้วนะ สายไฟ โอ้ยนะ หนูมันกัดหมดเลยเนี่ยนะ เนี่ยขาดหมดเลย นี่นะ นี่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 เห็นไหม เนี่ยหนูมันกัดสายไฟขาดหมดเลย นะ เนี่ยนะ กัดสายไฟขาดหมดเลยเนี่ย pressure นะ pressure เนี่ยมันกัดขาดหมดเลย เนี่ยนะ โอ้โหหนูนี่ไม่มีดีเลยนะทำไมมันกัด ขาดกระจุยนี่ก็ขาดเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่นี่ที่ไปเข้าเซ็นเซอร์สวิตช์นะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่ไปเข้าเซ็นเซอร์สวิตช์เนี่ยอ่า นี่ไง เนี่ยเห็นไหม เนี่ยด้วนเนี่ย โอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปจะมาต่อสายไฟกันใหม่นะเนี่ยทำกันใหม่ นะสีเดียวกันเข้าสีเดียวกันนะเนี่ยนะ นะสีส้มเข้าสีส้มนะ สีม่วงเข้าสีม่วง นะ เดี๋ยวช่างทวีปจะต่อให้ดูนะนี่สีขาวนะนะเดี๋ยวเราจะมาต่อสายไฟสีขาวที่ไปเข้าสวิตช์ฝาถังกันก่อนนะเนี่ยนะ ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราก็จะดึง ดึงไอ้ ตัวล็อกสายไฟที่ไปเซ็นเซอร์สวิตช์ฝาถังเนี่ยนะดำๆแผ่นพลาสติกดำๆเนี่ยที่มันครอบครอบสายไฟอยู่เนี่ยนะดึงออกก่อนนะ ดึงออกก่อน อืมนี่ออกมาแล้วนะออกมาแล้วดึงออกมาก่อนดึงออกมาก่อน นะเดี๋ยวเราจะต่อตรงนี้ก่อนนะ นะใช้มีดปอกสายไฟตรงนี้นะปอกสายไฟออกก่อนเพื่อที่จะจ้ำสายไฟกันนะ เอาละ นะเราก็ปอกสายไฟเสร็จแล้วนะ นะปอกสายไฟเสร็จแล้วสายไฟเสร็จแล้ว นะเราก็หาเศษสายไฟสีขาวเนี่ยมาต่อนะปอก ปอกสายออกสักประมาณเซนหนึ่งนะ ประมาณเอานะประมาณเอาเนี่ยนะ แล้วก็ขูดสายไฟออกสักหน่อยนะ นะ ทำความสะอาดสายทองแดงนะก่อนที่จะไปต่อกันนะ มันสกปรกนะแล้วก็ขูดทำความสะอาดก่อนนะแล้วเราก็ ต่อเข้าไปเลยนะเนี่ยนะ เนี่ย เนี่ยมัดไปเลยนะมัดไปเลยมัดไปเลยนะมัดให้แน่นเลยนะมัดให้แน่นเลย ตะกั่วไลท์หรือใครไม่ใช้ตะกั่วก็มัดให้แน่นแล้วก็ใช้ได้เลยนะนะเอาเทปพันนะเทปพันหรือว่าท่อหดก็ได้นะทางที่จะตะกั่วไลท์ท่านหน่อย เอาละ นะตะกั่วไล้นะแน่นแล้วนะแล้วก็พับนะพับไปให้ลาบกับสาย สีขาวเนี่ยนะพับไปมันลาบไปกับสายสีขาวนะสายไฟสีขาว เพื่อที่เราจะได้สวมท่อหดไปนะ ใครไม่มีท่อหดก็ใช้ เทปพันสายไฟก็ได้นะเทปพันสายไฟ นะแล้วเราก็ใช้ท่อหดนะ ท่อหดเบอร์สามนะสีอะไรก็ได้นะสีอะไรก็ได้ นะสวมไป คุมเอาไว้นะ ท่อหดเบอร์สาม เอาละนะดึงลงไปสุดแล้วนะ สุดแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ไฟลนนะไฟลนให้มันหดนะใช้ไฟลนให้มันหด พอโดนไฟมันก็จะหดนะ เอาละนะหดแล้วนี่นะ โอเคนะเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็มาต่ออีกปลายหนึ่งนี่นี่ตรงนี้นี่นะหนูมันกัดขาดตรงนี้เดี๋ยวแกะเทปพันสายไฟก่อนนะ อ่ะแล้วแค่นี้ก็พอนะ นะแค่นี้ก็พอนะแค่นี้ก็พอ ตัดออกเลย นะแค่นี้เราก็ต่อได้แล้วนะแค่นี้เราก็ต่อได้แล้ว แล้วก็ปอกสายไฟสักประมาณเซนหนึ่งนะ ขูดสักหน่อย เพื่อที่เราเวลาบัดกรีจะได้บัดกรีง่ายนะ ไม่งั้นเป็นคราบนะบัดกรียาก เอาละนะแล้วก็ปลายนี้อีกปลายหนึ่งนี่ ปลายสายที่เราต่อนี่นะ สักเซนหนึ่ง อืมนะขูดออกเหมือนกัน เอาละนะ ใส่ท่อหดไปก่อนนะใส่ท่อหดไปก่อน ท่อหดเบอร์สามนะช่างทวีปใช้ท่อหดเบอร์สามนะท่อหดเบอร์สามเอาละ เสร็จแล้วเราก็มัดไปเนี่ย มัดให้แน่นเลยนะมัดให้แน่นเลยนะ มัดให้แน่นเลยใครจะเอาตะกั่วไล้ก็ได้นะหรือไม่ใช้ก็ได้นะแล้วแต่นะ แต่ช่างทวีปมีมีตะกั่วนะก็เลยเอาตะกั่วไล้ซะหน่อยน้ำจะได้แน่นนะ เอาละเรียบร้อยนะตะกั่วไล้เรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็ พับนะพับให้ลาบไปกับสายไฟอย่างนี้นี่นะพับให้ลาบไปกับสายไฟอย่างนี้นะอย่างนี้แล้วเราก็ดึงท่อหดมาปิดนะท่อหดเบอร์สามนะนี่ เอาละนะ เสร็จแล้วเราก็ไฟแช็กลนนะลนให้มันหดนะ ลนให้มันหด เอาละหดแล้ว โอเคนะเสร็จแล้วนะหนึ่งเส้นนะเสร็จแล้วหนึ่งเส้นหนึ่งเส้นนะต่อไป นะเดี๋ยวเราก็จะมาต่อ สาย pressure switch อันนี้อีกเส้นหนึ่งนะนี่สีส้มนะมันกัดขาดเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมหงิกงอเลยนะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาต่อสายสีส้มนี่นะที่เข้า pressure switch แต่เดี๋ยวเราถอดซ็อกเก็ตออกนะเพื่อสะดวกในการซ่อมนะเราจะถอดออกมาก่อนนะ ถอดซ็อกเก็ตออกมาก่อนนะดึงออกมาเลยนะเนี่ยนะดึงออกมาเลยเนี่ยเห็นไหม ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้ว ตัดออกสักหน่อยนึงตรงนี้มันขาดนะ เนี่ยสายทองแดงมันขาดไปแล้วนะมันติดแต่ยางหุ้มเนี่ยฉนวนหุ้มเนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะปอกสายไฟเลย สักประมาณเซนหนึ่งนะเนี่ยนะ ปอกนะ ปอก ยางหุ้มฉนวนเนี่ยออกสักเซนหนึ่ง อืม นะ ออกแล้ว ขูดสักหน่อยนะขูดสายทองแดงให้มันสะอาดหน่อยนะเพื่อที่เดี๋ยวเวลาเราต่อนะเอาตะกั่วไล่จะได้ติดง่ายๆนะจะได้ติดง่ายๆ นะช่างทวีปก็เอาเศษสายสีส้มมาแล้วนี่เศษสายไฟสีส้มนี่นะ ขูดซะหน่อยนะ จะได้บัดกรีง่ายๆนะมัน มันสกปรกแล้วบัดกรีติดยากนะ โอเค นี่เราก็มัดไปเลยนะเนี่ยนะ มัดไปเลยมัดไปเลย มัดให้แน่นเลยนะ มัดเสร็จใครจะเอาเทปพันก็ได้นะเทปพันสายไฟเนี่ยนะพันได้นะ แต่ช่างทวีปใช้ท่อหด นะใช้ท่อหด ตะกัว นะตะกัวไล้ โอเค เรียบร้อยนะ นะเสร็จแล้วเราก็นะจับหักนะให้มันให้มันลาบไปกับสาย สายไฟสีส้มเนี่ยนะให้มันลาบไปงี้เลยนะเพื่อที่เราจะได้สวมท่อหดนะเนี่ยนะสวมท่อหดไปท่อหดเบอร์สามนะช่างทวีปใช้ท่อหดเบอร์สาม อืมนะ เอาละ นะ ใช้ไฟลนนะ ไฟลนนะจะได้หดนะไฟลน เอาละเรียบร้อยนะ นะด้านนี้เรียบร้อยนะปลายปลายด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะ อีกปลายหนึ่งนะเราก็ปอกเหมือนกันเนี่ย สักเซนหนึ่งนะ อืมขูดซะหน่อย นะขูดให้สะอาดซะหน่อยนะขูดให้สะอาด เอาละ เอาละนะเสร็จแล้วข้างหนึ่งอ่าเรามาดูตรงนี้นี่เส้นนี้นี่นะ เส้นนี้เดี๋ยวเราก็จะปอกนะ ปอกออกสักเซนหนึ่งเหมือนกันนะเซนหนึ่ง เอียงมีดหน่อยนะเอียงมีดนะ เอียงมีดไม่งั้นเดี๋ยวไปเฉือนสายทองแดงขาดนะ มันจะไปตัดสายทองแดงขาดเอาละนะเราก็ นะขูดทำความสะอาดหน่อยนะขูดทำความสะอาดเอาละนะเรียบร้อยเรียบร้อยนะ เราก็สวมท่อหดไปนะ นะเราก็สวมท่อหดไป ท่อหดเบอร์สามนะช่างทวีปใช้ท่อหดเบอร์สาม หรือใครจะใช้เบอร์ใหญ่กันนี้ก็ได้นะ เบอร์สามจุดห้าก็ได้นะก็แล้วแต่เอาละ นะเราก็มัดไป มัดให้แน่นเลยนะ เอาละนะ มัดแน่นแล้วบัดกรีเลยนะ ตะกัวบัดกรีเลย เอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยนะแล้วก็พับนะพับให้ลาบไปกับสายไฟสีส้มเนี่ยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพับให้ลาบไปอย่างนี้นะแล้วเราก็ดึงท่อหดมาปิด ไฟลนนะไฟแช็กลน มันจะได้หดเอาละเรียบร้อยอีกเส้นหนึ่งแล้ว นะสองแล้วนะสองแล้ว ต่อไป สีม่วงนี่นี่สีม่วงเห็นไหม สีม่วงเราก็ตัดออกเลยนี่มันกินมาถึงนี่เลยกัดมาถึงนี่เลยนะเราก็ตัด โอ้มันแทะหมดเลยเนี่ยเห็นไหมไม่มีดีเลยเนี่ย หนูมันไม่มีดีจริงๆนะไม่มีดี ตัดออกก่อน อืมนะตัดทิ้งไปนะ อืม อืมนะ ขูดซะหน่อย ขูดให้มันสะอาดนะ เวลาเราบัดกรีจะได้บัดกรีง่ายๆ เอาละ โอเคช่างทวีปก็เอาเศษสายไฟมาต่อนะ ทีนี้สายไฟสีม่วงช่างทวีปไม่มีนะตอนนี้ นะสายไฟสีม่วงช่างทวีปไม่มีก็เลยเอาสี สีน้ำตาลนะ เอาสีน้ำตาลมาใส่แทนนะสีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลมาใส่แทนไม่เป็นไรนะเอาขูดซะหน่อย นะใช้สายสีน้ำตาลต่อแทนนะสายสีม่วงช่างทวีปไม่มีนะไม่มี อืม โอเค ต่อไปนะกับสายสีม่วงต่อจำไปเลยนะจำไปเลย บิดให้แน่นเลยนะบิดเกลียวนะบิดเกลียวให้แน่นเลยเอาละ นะตะกั่วไล่ซะหน่อยนะ เอาละ เอาละเรียบร้อยนะนะเราก็สวมท่อหดไปนะ สวมท่อหดไป ท่อหดเบอร์สามนะท่อหดเบอร์สามนะนี่แล้วก็ตีเกลียวให้มันลาบไปเนี่ยนะ ให้มันลาบไปกับสายสีม่วงเนี่ยนะ เนี่ยให้มันลาบไปอย่างนี้เนี่ยนะลาบไปอย่างนี้แล้วเราก็ดึงท่อหดมาปิด นะ โอเคนะไฟลนนะไฟลน เอาละ เรียบร้อยนะด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะ ด้านนี้เรียบร้อยปลายด้านนี้ แล้วก็ปอกไป เอียงมีดหน่อยนะเอียงมีดหน่อยมันจะได้ไม่ไปเฉือน เฉือนสายไฟขาดนะเอียงเอียงหน่อย เอาละนะขูดให้สะอาดหน่อยนะขูดให้สะอาดหน่อย นี่นี่เส้นนี้นะเส้นนี้เส้นนี้ แล้วก็ปอก นะสักประมาณเส้นหนึ่งนะ อืมนะ ขูดซะหน่อย นะทำความสะอาดสายไฟนะสายทองแดงนะ มันสกปรกแล้วบัดกรียากนะบัดกรียากนะ สวมท่อหดไปก่อนนะสวมท่อหดไปก่อน สวมไปนะ โอเคมัดเลยนะมัดให้แน่นเลยนะ เอาละนะมัดแน่นแล้วนะ ใครจะเอาเทปพันสายไฟพันเลยก็ได้นะ เอาเทปพันสายไฟพันเลยก็ได้แต่ช่างทวีปจะตะกั่วไล่ก่อนนะตะกั่วไล่นะเพื่อให้มันแน่นนะ โอเค นะแล้วก็พับไปนะพับให้ลาบไปกับ สายไฟเนี่ยนะ ให้ลาบไปกับสายไฟแล้วก็ดึงท่อหดไปปิด นะไฟลนนะไฟลน เอาละ เรียบร้อย เส้นนี้นะสีนี้สีแดงนี่นะ สีแดงมันกัดขาดเลยนะ นี้ นะ เราก็ตัดตรงนี้เลยนะ ตัดตรงนี้เลย ปอก อ้าวไม่ต้องปอกหลุดออกมาแล้วหลุดออกมาแล้วนะหลุดออกมาแล้ว ขูดซะหน่อย อืมนะ โอเคนะเดี๋ยวสายไฟมาต่อนะ เศษไฟเศษสายไฟสีแดงนะเศษสายไฟสีแดงแล้วก็ปอกปลายสายนี่นะ ปอกปลายสายแล้วขูดหน่อยนะ ปอกสักเซนหนึ่งนะเซนหนึ่งเอาละนะ แล้วก็มาต่อเลยนะนี่นะ มัดไปเลยนะมัดไปเลย มัดให้แน่นเลยนะมัดให้แน่นเลย นะ นะตะกั่วไล่ไปเลยนะตะกั่วไล่ไปเลย เอาละ นะ นะแล้วก็สวมท่อหดไปนะสวมท่อหดไป นะคุมไปให้สุดเลยนะอืมเอาละ เอาละ ไฟลน เอาละนะด้านนี้ก็เสร็จอีกแล้วนะ สีแดงแล้วก็มาต่อตรงนี้นี่ อืม ขูดซะหน่อย เอาละ ใส่ท่อหดไปก่อนนะใส่ท่อหดไปก่อน เอาละ ส่วนท่อหดไปก่อน อ้าวข้างนี้ลืมปอกนี่ยังไม่ได้ปอกเลยนะยังไม่ได้ปอกสายไฟเลย อืมขูดซะหน่อย เรามามัดรวมกันเลยนะเนี่ยมัดรวมกันเลยนะมัดรวมกันไปเลย ยาวไปก็ตัดออกท่านหน่อยตัดออกท่านหน่อยยาวไปนะยาวไป อืม มาตะกั่วไล่เลยนะตะกั่วไล่ เอาละเรียบร้อย นะดึงเราก็ดึงท่อหดมาปิดเลยนะนี่นะดึงท่อหดมาปิดเลย ไฟลน เอาละ เรียบร้อย เรียบร้อย นะหมดแล้วยัง ต่อเรียบร้อย แล้วก็เสียบเข้าที่เดิมนะ นะเสียบเข้าที่เดิมเลยนะเสียบเข้าที่เดิมเลย เสร็จแล้ว อืม มีอีกไหมนะเรียบร้อยแล้วนะ นะ สีดำซ็อกเก็ตอันนี้สีดำ สีดำอันนี้ลงล่างนะลงล่างไปใต้เครื่องซักผ้านะ สายสายสีดำเส้นนี้นะ นี่นะ เส้นนี้นะเนี่ยสายสีดำเส้นนี้นะสายสีดำเส้นนี้มันจะต้องเข้าตรงนี้นี่ นะเข้าตรงนี้นี่เข้าขั้วนี้ แล้วก็อันนี้ปลายสายออกนี่มันก็จะมาเข้า นี่จะมาเข้าเส้นนี้ เข้าเส้นนี้ แต่ว่าเขาต่อตรงไว้แล้วนะ โดยที่ไม่ผ่าน connector ตัวนี้นะโดยที่ไม่ผ่านนะเนี่ยไม่ผ่าน connector นี่เขาต่อตรงไปเลยเห็นไหมเนี่ยนะสายเส้นสีดำเส้นเนี้ยนะก็ต่อตรงไปเลยต่อตรงลงใต้เครื่องซักผ้าไปเลยนะโอเคนะอันนี้เราก็ทิ้งไว้เงี้ยนะไม่ต้องไปทำอะไรนะเพราะเขาต่อตรงไปแล้วนะนี่ต่อตรงไปแล้วต่อตรงไปแล้วนะ อันนี้ก็เลยทิ้งไว้นะทิ้งไว้ไม่ต้องไปทำอะไรนะตรงตูด connector เนี่ยนะไม่เป็นไร โอเคมีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มีแล้วนะโอเคนะช่างทวีปก็ต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สายไฟนี่เรายังไม่ต้องเก็บนะ ยังไม่ต้องเก็บเดี๋ยวเราจะทดสอบเครื่องกันก่อนนะว่าใช้ได้ไหมนะว่าใช้ได้ไหมเรายังไม่เก็บแล้วนะปล่อยให้มันรกลุงลังนี้ไปก่อนนะมันลุงลังอย่างนี้ไปก่อน <laughs> อย่าให้ใครเห็นนะ <laughs> อายเขา <laughs> มันลุงลังเหลือเกินอายเขาอย่าให้ใครเห็นโอเค พลาสติกครอบ ครอบสายที่ไปเซ็นเซอร์นะ เนี่ยจะมีรูอยู่ เนี่ยรูเนี่ยอันนี้เราก็ใส่ไปในรู อืมนะกดลงไปอืมเห็นไหม เรียบร้อย อืมเรียบร้อยละ เรียบร้อยละโอเคนะ นะเราก็ปิดฝาครอบก่อนนะ นะ แผงวงจรนะอันนี้แผงวงจรนะมันจะอยู่อย่างนี้ นี่มันจะอยู่อย่างนี้ วางแผงปุ่มกดเนี่ยนะวางไปก่อนนะยังไม่ต้องให้เข้าที่หรอกนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทดสอบป้อนไฟเข้าไปว่าใช้ได้ไหมนะ โอเคต่อไปช่างทวีปก็จะเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กทดลองนะเอาเสียบปลั๊ก เอาเสียบปลั๊กแล้วเสียบปลั๊กแล้วนะ กด power เด้ power on อ้าวกิ้งกองกิ้งกองไฟเข้าแล้วนี่ นะไฟเข้าแล้วไฟเข้าแล้ว นะไฟเข้าแล้วนะกิ้งกองกิ้งกองไฟเข้าแล้วโอเคกดสตาร์ทสิสตาร์ท กิ้งกอง เอาหมุนแล้วหมุนอ้าวเครื่องทำงานแล้วนะ ทำงานแล้วอ้าวกิ้งกองกิ้งกองเตือนให้ปิดนะเตือนให้ปิดอืม อืม นะ เครื่องทำงานแล้วเครื่องทำงานแล้ว โอเค off ก่อน off ก่อนนะ เอาละ off ก่อนนะเดี๋ยวเราจะทดสอบ ปั่นแห้งทีนะปั่นหมาดนะปั่นหมาดเอา กด on ก่อน on กิ้งกิ้งนะเอาไฟโชว์แล้วเดี๋ยวจะทดสอบ ปั่นแห้งทีนะ ทดสอบปุ่มปั่นแห้ง อ้าวกิ้ง นะ ปั่นแห้งกดสตาร์ท กิ้งกิ้ง ดูสิ ดูสิเครื่องจะทำงานไหม อ้าวทำงานแล้วนะ นะ ปั่นแห้งก็ได้นะปั่นแห้งก็ใช้ได้นะ โอเคนะเครื่องซักผ้าก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว เดี๋ยว นะ สำหรับสายไฟด้านหลังนะ นะสำหรับสายไฟด้านหลังนะเดี๋ยวเราก็จะมาจัดให้เรียบร้อยนะ ก็ส่งมอบเจ้าของได้แล้ว โอเคนะ ขอบคุณมากครับ
โครงการฝึกอบรมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เพื่อนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ไลน์ทวีปเก้าเก้าแปด